ก็คนมันหล่อครับทำไงได้
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เราอยากเต้นเพลง มาคี มาคีล่าสัตว์อ่ะเปิดให้เราเต้นหน่อย
ครับเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ อาแท้
พอแล้วพอแล้วมานี่มานี่ พอพอพอเลิกเต้นมานี่เร็ว มานี่มานี่ตามเรามา วิ่งตามเรามาเร็ว ขึ้นมารถเร็วเร็วจะพาแว้นเนี่ย เราเป็นสกอยนะรู้ไหม มามาตามมาตามมา โอ้บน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 โอ้ยขึ้นเขาโอ้เจ็บตูดแสบตูดมากเลยอ่ะเฮ้ยบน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  speed บน บน ไปไปไปหาลุงพลกันเร็วเร็วเร็วไปหาลุงพลกับมาดามแตน ไปรีบขับเร็วขับเร็วลุงตู่ต้ม
เธอขับรถดีๆหน่อยดิเราเจ็บตูดหมดแล้วเนี่ย ขับดีๆเราจะไปถึงมาดามแตนตอนไหนเนี่ยรีบไปเร็ว
โอเคจ้ะพี่โอเคไว้ใจหนูได้เลยเดี๋ยวจะพาไปหามาดามแตนเนี่ยมอนมอนมอน
เราจะทำผิดสัญญา ขอเวลาอีกนานๆแล้วเรา
ถึงบ้านป้าแตนแล้วถึงบ้านป้าแตนแล้ว อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละขี้เกียจปากเราเจ็บคอไปแล้วบ๊ายบายกดไลค์ด้วยไปแล้ว